And fantastic story. Hola everyone, welcome back to my channel. Today's video is still limited to section. It's about makeup and explore. And before I go out, of course, I will do makeup first. Today, I would like to take you all to visit tourist attraction which is important and fantastic history story of Portugal. Wow, you don't miss it. So keep watching. สวัสดีค่ะ เอลซ่านะคะ วันนี้เอลซ่าจะแต่งหน้าลุคแบบสีส้มน้ำตาลนะคะ แต่จะเน้นไปทางส้ม และแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์เดิม วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสถานที่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญมากของโปรตุเกสนะคะ Let's get started. แทอุ้ยเขินหน้าสดจังเลยอะโอเค เริ่มแรกนะคะ ก็จะเตรียมผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าก่อนนะคะ โดยจะใช้มี สอง ตัวนะคะวันนี้ ก็คือ L'Oreal Paris นะคะ Revitalift มีกรดของ Hyaluronic Acid นะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้นอิ่มฟูนะคะ และที่สำคัญนะคะ เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวนะคะ เพราะว่านี้ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ และแน่นอนตัวถัดไปที่เราลืมไม่ได้นะคะ ก็เป็นตัวเดิม Vichy Mineral แปดสิบเก้า นะคะ ของชอบมากอันนี้ ก็อันนี้ขวดที่สอง หมดแล้วใช้หมดจริงๆ ต้องบำรุงผิวหน้าเยอะๆช่วงนี้ เพราะว่านอนดึกแล้วก็เป็นสิวค่ะ และบำรุงผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ ที่สำคัญต้องไม่ลืมบำรุงใต้ตาด้วยดูสิช่วยให้สดใสชุ่มชื่นให้กับดวงตานะคะ นี่ขนาดนอนดึกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ทาเลยก็คือจะเป็นแพนด้า อืม อันนี้นะคะ ก็รอสกินแคร์แห้งแป๊บนึงนะคะ ไปนะคะ ก็เป็นกันแดดครีมกันแดดเหมือนเดิม Bioderma ชอบมากตัวนี้ ส่วนมากก็จะเป็นสกินแคร์ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็หน้าเป็นสิวผิวมันอะไรแบบนี้ และแน่นอนเราจะไม่ลืมบำรุงริมฝีปากของเราด้วย lip conditioner ต่อไปก็จะเป็นงานรองพื้นนะคะ จะเลือกใช้สองตัวนี้นะคะ เป็น matte กับของ เอ็กซ์ นะคะ เริ่มกันเลย จะผสมนิดนึง ก็ลงเลยจ้าป้าดดูดิจะใช้ Revolution นะคะ เป็นตัว สอง เบอร์นะคะ ซี ห้า เป็นตัวที่ใช้ใต้ตานะคะ ที่เป็นด้านตรงนี้ ส่วนด้านล่างเหมือนกันเลย ต่อไปนะคะ ก็จะไปกับสีออกน้ำตาลหน่อยๆ ที่ตรงนี้ เป็นน้ำตาลส้ม เป็นสีส้มแล้วเนาะ เป็นสีสีนี้เลย ออกเหลืองๆ เบลนให้เข้ากัน มัสคาร่านะคะ ก็จะเป็นของ Sephora นะคะ มันก็จะได้ตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำตาอีกข้าง blush on ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นของ The Body Shop นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ผสมกับของ Essence นะคะ Essence ผสมกับตัว Dior นี่สีเลิศมาก นี่ เป็น พับของอาเมเน่นะคะ
ตอนนี้นะคะเอลซ่าก็อยู่ที่ Jeronimos นะคะ Jeronimos Monastery นะคะ ก็จะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญของโปรตุเกสนะคะ เป็นสถานที่ที่สำคัญทางศาสนานะคะ เพราะว่า
ด้านในจะเป็นโบสถ์คริสต์และมีพระศพคนสำคัญในสมัยก่อนหลายท่านเลย หนึ่งในนั้นก็คือท่านวัสโกดากามาค่ะ และตามคำร่ำลือนั้นว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเชิดชูวัสโกดากามานะคะ ซึ่งวัสโกดากามาเนี่ยก็จะเป็นท่านที่มีความสามารถนะคะ ที่สามารถเดินทางด้วยเรือจากประเทศโปรตุเกสแห่งเนี้ยไปถึงประเทศอินเดียด้วยเรือนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความสามารถอย่างแน่นอนนะคะ จนประสบผลสำเร็จค่ะ ค่ะ ในสมัยนั้นนะคะก็ประมาณปีคศ
หนึ่งสี่เก้าแปด
ซึ่งถ้าเทียบปัจจุบัน สองพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ ก็คือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสอง ปีเลยค่ะ โอ้โห นานมาก ต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ สถานที่แห่งนี้ Jeronimos ก็ยังคงความสวยงามอลังการและยิ่งใหญ่นะคะ เราจะไม่รอช้าแล้วนะคะ เรา
เราจะไปซื้อบัตรเข้าชมกันก่อนเลยค่ะ
ซื้อบัตรเสร็จแล้วก็กลับมาที่จุด entrance เพื่อเข้าชมด้านในค่ะ
The cloisters are magnificent, with each column differently carved with pairs of rocks, sea monsters, corals, and other sea motifs, evocative of the world exploration at the sea.
ความสวยงามของมหาวิหารแห่งนี้นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ลวดลายอ่อนช้อยของประตูทางเข้า หน้าต่าง และลักษณะของหัวเสา ที่มีการดัดแปลงมาจากเปลือกหอย สิ่งของจากทะเลและสมอเรือ ซึ่งแน่นอนว่าใครๆเข้ามาก็ต้องอดถ่ายรูปไม่ได้กับความสวยงามของวิจิตรสไตล์อันเก๋ไก๋กลับไปเป็นที่ระลึกอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่เข้ามาเยี่ยมชมด้านในรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มันคุ้มค่ามากเลยกับการจ่าย สิบ ยูโรเท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็น building ที่เก่าแก่แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่ค่ะ
Wonderful and fantastic stories. And also inside, I'm gonna show you after.
มหาวิหารแห่งนี้นะคะ โดดเด่นด้วยเรื่องของสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นแบบ Manueline โดยใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้นราว เจ็ดสิบ ปีจึงเสร็จสมบูรณ์ค่ะ อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกด้วยค่ะ The UNESCO has classified it as World Heritage Monument, with much of design characterized by elaborate sculptural details and maritime motifs. This style of architecture became known as Manueline, a style that served to glorify the great discoveries of the age.
Now I'm here inside of Jeronimos Monastery. Jeronimos Monastery is the most impressive symbol of Portugal powers and wealth during the Age of Discovery, around
five hundred twenty-two years ago.
Is one of the World Heritage Monuments, known as the Vasco da Gama Resting Place inside, which is waiting for us to visit and pray on his
Place Vasco da Gama and his crew spent their last night time in Portugal to pray before leaving to India. ในสมัยนั้นวัสโกดากามาและทีมงานลูกเรือของเขาก็ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักและอธิษฐานก่อนที่จะออกเดินทางไปยังอินเดียค่ะ
Well, I will go to show you
The former refectory that has beautiful reticulated vaulting and tile decoration on the walls, depicting the biblical story of Joseph. สวยงามและการตกแต่งกระเบื้องบนผนังซึ่งแสดงถึงเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลค่ะ The church interior is spacious with octagonal piers richly decorated with reliefs. ภายในโบสถ์จะมีพื้นที่กว้างขวาง พร้อมด้วยเสาแปดเหลี่ยมที่ประดับประดาด้วยภาพนูนต่ำ ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของท่านมาเรีย เจ้าแม่ของพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือพระศพของวาสโกดากามาที่นักเดินเรือผู้สำคัญ และนี่นะคะก็เป็นประวัตินะคะ Tomb of Vasco da Gama Discovering Sea Route to India. It was built to memorize Vasco da Gama's journey and to give thanks to the Virgin Mary of their success. And here, the large garden is located on opposite side of Jeronimos, which is laid out in nineteen forty. It is consisting of hedges cut in many shapes of various municipal coats of arms in Portugal. สวยงามมาก จะเป็นพุ่มไม้ที่ตัดเป็นรูปร่างหลากหลายเหมือนลวดลายที่อยู่บนตราแผ่นดินโปรตุเกส In the center, there a large fountain that decorated its surrounds with coats of arms as well. มาค่ะ จะพาไปดูน้ำพุใกล้ๆกัน Come along with me. I will show you clearly there. รอบๆน้ำพุนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่บนตราแผ่นดินเช่นกันเลย และแน่นอนนะคะ น้ำพุตรงนี้ก็จะเปิดในช่วงโอกาสพิเศษเท่านั้น ส่วนในตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีแสงสว่างด้วยค่ะ เป็น bright fountain ค่ะ This fountain is often illuminated on special occasions. ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำอีกแห่งหนึ่งนะคะ จะเห็นนกเป็ดน้ำ เป็ดทั่วไปแล้วก็เห็นเต่าด้วยนะคะ บางตัวว่ายน้ำเล่นอยู่ค่ะ เป็นสวนที่สวยงามมาก ถือว่าตกแต่งได้ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ยังจะเชื่อมต่อกับสวนสาธารณะอีกฝั่งด้วยค่ะ ตรงนู้นค่ะ นี่เดี๋ยวจะโชว์ป้ายให้ดูนะคะ
มีบางอย่างจะเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ Here we go. There you can see Acacia's Thai Pavilion. It was built in Bangkok and shipped to Portugal in twenty eleven, around nine years ago, to memorize the five hundredth anniversary of Portuguese arrival in Thailand, which led the first alliance between Thai country and European nation. อันนี้ก็จะเป็นศาลาไทยนะคะ สวยงามมาก ซึ่งแบบเป็นไทยแท้เลยค่ะ เพราะว่าสร้างจากที่ประเทศไทยแล้วส่งมาถึงที่โปรตุเกสเมื่อในปีคศสองพันสิบเอ็ด นะคะ หรือประมาณ เก้า ปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ที่ส่งมาก็เพื่อระลึกถึงความเป็นมิตรภาพ
แรกในสมัยก่อนระหว่างโปรตุเกสกับไทยค่ะ
และบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีเป็นสวนนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็ตรงนู้นนะคะก็จะมีเหมือนกันเป็นสวนสนามเด็กเล่นค่ะ ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนั่งปิกนิกกันค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นทางกลับบ้านไปลิสบอนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเขตเบเลมนั่นเองนะคะ นี่สวยงาม และฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นทะเลค่ะ You all guys enjoy watching my video, so please don't forget to subscribe on my channel. And I'm proud to present you more about the interesting place, so you can support me by sharing my channel to your friends. ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอจนถึงวินาทีนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอของเอลซ่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็การแต่งหน้านะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของเอลซ่าไว้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ มาพูดคุยกับเอลซ่านะคะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See ya.